แต่ถ้าลากไปก็
ต้องดูกันเลย
แต่เราก็เห็นหลายคนนะที่
จะต้อง
ใช่
แบบที่ที่ไปหมดแล้วแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมอ่ะมีอยู่นะคะ
ใช่ครับ
ใช่เท่ๆ
ดังนั้น
จริงๆน่าจะช่วยได้นะตัว
เลยอ่ะ
ต้องดูว่าเหลือ
เนี้ย
ใช่ค่ะ
รากอยู่ไหมครับเอาจริง
ค่ะ
ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่าโปรเนี้ยคุ้มที่สุดโอ้ยยอดมาขอบคุณมากนะครับขอบคุณจริงๆครับ
ค่ะ ใช้ยังไงสระผมเสร็จแล้วนะคะ สเปรย์ไปที่ผมได้เลยค่ะ
สเปรย์เลยหรือใช้แบบ drop ก็ได้
ใช่ค่ะนะคะ
หยด หรือสเปรย์ที่จุดที่เราต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นผมคิ้วหนวดจรเครานะครับแล้วเอานิ้วนวดเบาๆแล้วน้องจะซึมไวมาก
เหมือนกันเหมือนกันนะ ใช่
อืม
แป๊บเดียวน้องจะซึมเลยนะครับแล้วไม่เหนียวติดเนี่ยไม่เหนียวติด
ค่ะ
ไม่เหนียวติดเลยครับ
ไม่เหนียวติดมือเลยนะคะ
ไม่ติดเลย จริง
อุ้ยขอโทษนะคะนี่ค่ะ
กลิ่นดีงาม
นี่
ใช่กลิ่นหอม ได้ครับแต่ผมจะบอกงี้ว่าถ้าเป็นขนตาขนคิ้วอาจจะต้องใช้ทีละน้อยครับระวังนิด
ใช้แปรงนะ
อืม
นึงเดี๋ยวมันเข้าแล้วมันจะแสบ
เข้าตา
ใช่เราต้องระวัง
ใช่ ฮะ
อ่ะ
ได้เหมือนกันครับพี่อะไรที่มีรากอยู่นะ
ใช่ค่ะ
อย่าอย่าออกสิพ่อ
ฮะ ถ้ามีรากอยู่
หนึ่งถึง
ทำไมมาแล้วนั่งก่อน
เอาจริงหนึ่งถึงสองขวดค่ะนะคะจะช่วยทำให้ผมที่มันร่วงเนี่ยลดน้อยลง
ใช่ครับ
กลิ่นดีอ่ะ
ได้
ใช่แล้วขึ้นใหม่
นะคะทุกคน
ใช้เวลานานไหมค
ขึ้นใหม่เยอะ
ใช่
เออ
ะ
อ่าอันนี้ต้องพูดตามตรงเลยครับอยู่ที่แต่ละบุคคลจริงๆเพราะบางคนเนี่ยทานอาหารด้วยการกินการใช้ชีวิตความเครียดต่างๆด้วยครับแต่ตอนนี้ที่ผมอยากมาเปิดตัวตัวนี้เพราะตอนนี้เข้าสู่หน้าหนาวครับพี่ย่าครับ
ขึ้นอยู่แต่ละคนเนาะ อ่า พันธุกรรมด้วยนะคะ
ค่ะ
หน้าหนาวจะทำให้ผิวเราแห้ง
ค่ะ
อืม
เมื่อผิวเราแห้งไม่ใช่แค่ผิวตัวหนังศีรษะก็เป็นผิวเหมือน
อืม
อ๋อเป็นรังคงรังแคด้วยเนาะ
กันดังนั้นเมื่อมันแห้งใช่ครับมันจะเกิดรังแคแล้วพอเราไปเกาปุ๊บมันก็เกิดการหลุดร่วงครับดังนั้นอันเนี้ยเน้นบำรุงไว้ก่อนเลยเพิ่มความชุ่มชื้น
ค่ะ
ใช้กับหนวดได้ไหมครับ
ได้สบายเลยครับ
ได้ค่ะ
ได้
นี่เพิ่งโกนมานะเนี่ยเอาจริงต้องโกนบ่อยมากเลย
เอ้ย
โกนที่โกนหนวดอยู่นี้
คิ้วใช้ยังไง
หนวดไม่ใช่หนวด
มีที่แปรงคิ้ว
ทุกคน เขาจะมีที่แปรงคิ้วไปให้นะคะ
มีแปรงไปให้ครับแต่วันนี้แปรงหาย นะมีปีแปรงไปให้
ใช้ได้ทุกวันเลยค่ะนะคะตามสบายเลยตามชอบเลย
ใช้ได้ทุกวันครับ แนะนำแนะนำให้ใช้ทุกวันนะครับ
เพราะว่ามันหอมอ่ะ
แล้วรอย รอยเถิกรอยโค้งตรงนี้ได้เลยเนาะ
ใช่ ได้ครับนี่
เนี่ยตรง
ที่
ผม
เนี้ย
มันเป็น
เพิ่งไปตัดผมมาเนี่ย
รอยโกสวิกอะไรนะ
ผมเพิ่งไปตัดผมรอบที่แล้วที่มาผมยาวกว่านี้
พูดเจ็ดรอบแล้วเรื่องตัดผมนะพี่
จริง มันยาวเร็ว
ดอก
มึงจะใส่รอบไหมบิ๊ก
ใจเย็น ขออีกสักอาทิตย์นึง
รู้แล้วว่าไปตัดผมม
ทุกคน
เพราะเราใช้ของเราเองด้วย
า
ฉีดไปได้เลย
มัน
นี
ค่ะสบายมาก่นี่นะคะ
ใช่อืม เนี่ยดูพี่ชายพี่
แต่คุณบิ๊กผมเยอะมากอ่ะ
มันหนาครับ
ใส่เป็นคนที่ลูกผมเยอะมากแต่ว่า
หนามาก
เออกูบอกคนใส่แล้ว
ใส่ใช้ประมาณสองสามขวดแล้วนะอันเนี้ยใช้มานาน
ใช่
ต่อ
แล้ว
ใช้พี่ทรายก่อนเลยบอกเลย
เนื่องต่อเนื่อง
ใช้มานานแล้วนะคะอันนี้
ได้ของมานะครับ
นี่
อยากให้ลองกันจริงๆนะครับเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วทุกคนใครที่ไม่ทันโปรนะเฉพาะช่องพี่ย่าจริงๆ
ใช่ค่ะรีบกดได้เลยนะคะ
ต้องกดเลย โอเคครับ
ทุกคนรีบเคลียร์ตะกร้านะเพราะว่าราคานี้จะมีเฉพาะแค่ไลฟ์ของพี่ย่าพี่เป็กเท่านั้นนะคะใครที่คาตะกร้าอยู่รีบเคลียร์ตะกร้าเลยเพราะว่าราคาเดี๋ยวจะปรับไปที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วนะคะตอนนี้กดได้สามเจ็ดเก้านะ
ใช่ครับ กดเลย เก้าสิบ ใช่ มีบางคนได้สามสองเก้า สามหนึ่งเก้าด้วยครับ
ใช่ค่ะกดได้เลยทุกคนหอมมาก
ทุกคน กดก่อนที่พ่อจะหลับนะเขาจะยังไม่หรอก
แกมันดูดีนะเว้ยแพ็กเกจฉันดูดีนะพวกเธอ
พ่อจะ
ไม่
จะหลับแล้ว
บิ๊ก
พ่อจะไป
หรอ
เอ้ย
ครับพี่
เฝ้าท่านเง็กแล้ว
เดี๋ยวต่อจากนี้เดี๋ยวกูไปพิษโลกก็ได้นะ
อ่ะ
ครับพี่
เอ่อมีทั้งแบรนด์บิ๊กแบรนด์ทรายแบรนด์แบรนด์แอ
พี่ทราย
แอมแอมแอมอยู่
ม
อ่ะ
พี่โลก
สามแบรนด์สามแบรนด์
ใช่แอมลำไส้อ่ะ
คน
แอมไส้แอมพี่ไส้ดิ
อันนี้ไม่ต่างกันนะคะไม่ต่างกันอยู่ที่ใครชอบแบบไหนใครชอบแบบหยดแบบ
แอมพี่ไส้
drop ไปแบบ drop ค่ะใครชอบแบบสเปรย์ใช้งานง่ายนะคะไปที่แบบนี้
แบบสเปรย์ได้เลย ใช่ครับแต่สเปรย์เนี่ยมีแค่ห้าพันขวด
นะคะ ใช่
โอ้
อันนี้
เราเราทำตามความตั้งความ
ยปวด
ใช่ค่ะ
ต้องการลูกค้า
ใช่ค่ะ
คุณบิ๊ก
อันนี้จะ สามสิบห้ามิลลิลิตร นะคะ
ต้องไปตัดผมอีกแล้วเนี่ย
อันนี้จะ
ใช่ผมกำลังเซ็ตผม
ร้อยมิลลิลิตรเอ้ย ห้าสิบมิลลิลิตร
โอ้ขอบคุณนะพี่
อืม
นะคะ ใครกดได้เท่าไหร่รีบกดรีบเคลียร์ตะกร้าเลยค่ะนะคะ
รอไหม
วันนี้หนึ่งแถมหนึ่งทุกตะกร้าเลยนะ
สวยสวยสวย
กดได้เลยแล้วหอมมาก
เนี่ยแล้วมันไม่เหนียว
ได้กลิ่นดีแล้วไม่
เออ
ไม่เหนียว
เยิ้มอ่ะ
ไม่เหนียวไม่เหนียว
หอม
ไม่เหนียวเลย
เลิศ
เลยนะ
ไม่เหนียว
ไม่เหนียว
หอ
จริง
เลย
มมาก
คือเราอะพยายามปรับสูตรมาเรื่อยๆครับเพื่อให้มัน
ตกเลิศ
อืม
ไม่เหนียวเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยใช้แล้วอยากออกไปนอกบ้านเลย
อืม
เราก็จะรู้สึกแบบมันเหนียวมันเหนอะ
คือไม่ต้องมานั่งเสียเวลารอแล้วอะเอาจริง
แต่ทีเนี้ย
อันนี้ไม่เหนอะ
สูตรเนี้ยไม่เหนียว
ใช่
ใช่
กล้าการันตีเลยครับ
ใช่ค่ะ
สเปรย์ในรถยังได้เลยหมายถึงว่าฉีดในรถแล้วก็ไปไปงานไปอะไรอย่างเงี้ย
กล้ากล้าท้าเลย
ใช่
ใช่ครับ
มันก็ไม่เหนอะหนะ
จริงคนแล้วมันหอมมากเวลาฉีดไปคือแบบมันเหมือนเรารู้สึกว่าผมเราสะอาดขึ้นเลยค่ะ
หอม ใช่
นะคะวันนี้ราคาพิเศษด้วย
ใช้ตัวนี้กับเส้นผมใช่ไหมครับแล้วตัวก็ใช้มาดามฟินน้ำหอมมาดามฟิน
อ่าใช่
โอ้
หอมเลยทีเนี้ย
ค่ะ
โหเชื่อมโยงกันนะโอ้ยแต่ละเชื่อมโยงอ่
อ่า
มีคนได้สองร้อยหนึ่งบาท
ะ
ใช่
จ้า
ทุกคนรีบกดตะกร้าเลยนะวันนี้ราคาพิเศษมากๆนะคะ
เธอกดยังไงอะสองร้อยหนึ่ง
แล้วก็แบบสเปรย์แบบนี้นะคะ พี่บิ๊กทำมาแค่
ห้าพันจริง
ห้าพันขวด
เฮ้ยนี่พวกเบียร์เนี่ย
ก็คือได้ สองพัน ชุดนะ
อะ
ๆครับ
Top Secret พวกเบียร์
อ่าไม่ไม่
สองพัน ชุดเท่านั้น
แฟชั่น
ทุกคนรีบไปกดเร็ว รีบกดเร็วค่ะ สองขวดแบบนี้ สามเจ็ดเก้า ค่ะ
โอ้รีบรวบไป
ขวดละห้าสิบมิลลิลิตร
มันดูดีนะเว้ย
ก็คือ สอง อันนี้ ร้อยมิลลิลิตร นะคะ ขึ้นเครื่องได้ พกพาได้นะคะ
ใช่
ไปต่างประเทศ ไปต่างจังหวัดนะคะ พกได้เลย
อยากให้ใช้จริงๆนะครับ
นะคะ กดได้เลยค่ะ
สองร้อยหนึ่งขวดโหราคาเขาดีมากเลย
สองร้อย
ใช่
น่าโหดมากเลยอ่ะ
หนึ่ง
หรือใครกำลังหาของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่นะ
ใช่ครับตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าญาติผู้ใหญ่
ญาติผู้ใหญ่เราเนาะอันนี้นะคะ
ชอบ มีเลยยิ่งขวดสภาพแบบนี้ดูดีแบบนี้
ใช่
มนแบบนี้
happy แน่นอน
ชอบทุกคนแน่นอนครับ
สามร้อยสามสิบสาม บาทได้สองขวด อ่ะนี่
ใช่
ใช่ค่ะ
ใครใครกดได้กี่บาทคูปองมีเท่าไหร่เอามาใช้ให้หมดค่ะ
ครับ ใช่
แล้วอย่าลืมเก็บคูปองส่งฟรีด้วย
ได้สามร้อยสามสิบสามเนี่ยสามร้อยสามสิบสามได้สองขวด
โอ้ สามเจ็ดเขาประหยัดไปสี่สิบกว่าบาทโอ้ขอบคุ้ณมากเลยนะครับขอบคุณ
โอ
ใครกำลังหาของขวัญนะคะ
ออเดอร์นะครับ ใช่ผมอยากจะบอก
ได้ยี่สิบเก้าคืออะไรอ่ะ
ซื้อครั้งแรกก็เปล่า
ฮะ
ยี่สิบเก้าบาทคืออะไรโอ๊ค ทุกคนจะลงนะหมดเวลานะ
ซื้อครั้งแรกหรือเปล่า
พี่อ้นเติมลิปไม่พักเลย
รีบกดรีบ ชำระเงินเร็วทุกคน
พี่อ้นเติมทุกห้านาที
ฝากด้วยนะครับ
ทุกคนรีบกดได้เลยนะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่า
รวบไปเร็ว
ส่วนผสมต่างๆ มีทั้งดอกอัญชัน
อัญชันมะกรูดขิงโสมน้ำมันมะพร้าวใบบัวบกครับ
มะกรูดขิง อ่ะ อ่ะแล้ว
นั่นเห็นป่ะ
ไทยๆเลย
ก็ ที่สำคัญนี่ค่ะ
มีโอท็อปครับ
มีนะคะตาของโอท็อปขึ้นที่กล่องด้วย
จริงๆ โอท็อปจริงๆเราได้
นะคะ
รับการยืนยันจากโอท็อปว่าเป็นสินค้าหนึ่ง
นี่
เติมแล้ว
ตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับ
อุ้ยเลิศมาก
แล้วก็ผ่านการตรวจสอบจากห้องแลบแล้วด้วยว่าอ่อนโยนใช้ได้ไหมผิวแพ้ง่าย
นั่น
อ่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณบิ๊กคุณค่ะ
มีร้อยห้าสิบบ้านมีร้อยห้าสิบบ้านยังไม่ firm ช่วย firm หน่อยนะจ๊ะ
โอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
บิ๊กขอไปได้ไหม